สวัสดีเจ้า วันนี้นำท่านมาฮู้จักกับวัดที่มีชื่อเสียงแห่งแห่งหนึ่งของจังหวัดเจียงใหม่ นั่นก็คือวัดธาตุคำ เดิมวัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดกุดีคำ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดใหม่ แต่จะน่าสนใจเท่าใดนั้น เราไปพอพร้อมกันเลยเจ้า
วัดธาตุคำ เดิมชื่อวัดกุดีคำ แต่ชาวบ้านมักเรียกกันว่าวัดใหม่ วัดแห่งนี้ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใด แต่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก โดยพระมหากษัตริย์หรือเจ้านายชั้นสูง เพื่อให้เป็นพระอารามหลวงพระอุโบสถของวัดเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาประยุกต์ ซึ่งสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ เจ็ดร้อย ปีเมืองเชียงใหม่ โดยนำลักษณะเด่นทางศิลปกรรมของวัดโบราณจำนวน สิบสาม วัด มาผสมผสานกันเพื่อตกแต่งอุโบสถแห่งนี้ภายในอุโบสถ ประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย ซึ่งประทับนั่งในซุ้มปราสาท ที่มีการตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้น ทองคำเปลว และกระจกสีอย่างละเอียดงดงาม พระวิหารของวัดเป็นทรงล้านนาประยุกต์ บานประตูหน้าต่างเป็นไม้แกะสลักปิดทองคำเปลว โดยบานหน้าต่างแกะเป็นรูปสัตว์หิมพานต์ ส่วนบานประตูแกะเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑยุดนาคภายในพระวิหารประดิษฐานพระประธานสำริด ปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชร สันนิษฐานว่าอายุกว่า ห้าร้อย ปีพระเจ้าเงินบริสุทธิ์ หรือพระเจ้าเงินล้าน เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง ซึ่งสร้างจากเงินบริสุทธิ์น้ำหนักกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัม เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ เจ็ดร้อย ปีเมืองเชียงใหม่ องค์พระเจดีย์วัดธาตุคำเป็นเจดีย์แบบล้านนา ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระยาสามฝั่งแกน ลักษณะเจดีย์สิบสองเหลี่ยม องค์ระฆังเหลี่ยม มีซุ้มพระทั้งสี่ทิศ
หากท่านมีโอกาสมาแอวจังหวัดเจียงใหม่ วัดธาตุคำนับเป็นแห่งวัดหนึ่ง ที่ท่านควรมาผ่อความงามและนมัสการพระพุทธรูปสำคัญนะเจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วปะกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีเจ้า